ผู้เฉลยความลับของหลุมดำจากรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ สองพันยี่สิบ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เรามาฟังกันเลยครับ ข้อมูลจาก Scientific American ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี และ Nobel Prize dot org ครับ
รางวัลโนเบลล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับหลุมดำนะครับ The Nobel Prize in Physics สองพันยี่สิบ ก็คือสำหรับรางวัลโนเบลในปีนี้นะครับ ก็มีผู้ได้รับรางวัลทั้งหมด สาม ท่าน ก็คือคุณโรเจอร์เพนโรสนะครับ คุณเรฮานเจนเซลนะครับ แล้วก็คุณแอนเดรียเกลสนะครับ ทั้ง สาม ท่านก็คือมีเป็นผู้ค้นพบอะไรบ้าง อันนี้จากเว็บไซต์ของเอ่อของ Nobel Prize dot org นะครับ เขาเขียนว่า The Nobel Prize in Physics สองพันยี่สิบ ก็คือสำหรับรางวัลนี้ก็คือสำหรับการค้นพบว่าหลุมดำเนี่ย เอ่อมีมีพื้นฐานการคำนวณมาจากเอ่อ The General Theory of Relativity ก็คือทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์นะครับ ก็ไม่ได้ใช้ทฤษฎีกลศาสตร์ของนิวตันนะ ใช้ของไอน์สไตน์ในการคำนวณ เอ่อครับ อีกครึ่งหนึ่งเขาบอกว่าเป็น jointly ก็คือเอ่อคู่กันระหว่างสองท่านนะ ก็คือระหว่างคุณเรฮานเจนเซลกับแอนเดรียเกลสนะครับ ซึ่งเป็นนักดาราศาสตร์เอ่อผู้หญิงนะครับเอ่อไม่กี่ท่านที่ได้รับรางวัลโมเอ่อโนเบลนะครับ เพราะว่านักนักนักดาราศาสตร์นักฟิสิกส์ส่วนใหญ่ได้รางวัลเป็นผู้ชายนะฮะ ก็สำหรับสองท่านนี้ได้รับรางวัลก็คือจากการค้นพบเอ่อ Supermassive Compact Object นะครับ ก็คือเอ่อค้นพบดาวดาวที่เป็นหลุมดำจากเอ่อใจกลางของกาแล็กซีอื่นนะครับ ก็คือจาก เอ็ม แปดสิบสาม ซึ่งเป็นข่าวโด่งดังไปเมื่อปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมานะครับ
ดำก็จะมีพื้นที่บริเวณส่วนที่เป็นตรงกลางหรือว่าเรียกว่า singularity ซึ่งจะมีแรงโน้มถ่วงสูงมาก จนกระทั่งกฎทางฟิสิกส์ต่างๆ ไม่สามารถใช้ apply ได้ในบริเวณนี้ โดยที่รอบๆเนี่ยแสงก็จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงมากๆ เพื่อที่จะหลุดพ้นจากหลุมดำ แต่จะมีแสงเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นที่หลุดออกมาได้ให้เรามองเห็น เราก็เลยจะมองเห็นหลุมดำเป็นลักษณะคล้ายๆวงแหวนนะครับนี่เป็นภาพหลุมดำหลุมแรกที่สามารถถ่ายได้จาก Galaxy เอ็ม แปดสิบสาม จะเห็นลักษณะเป็นตรงกลางเป็นวงวงสีดำๆที่เป็นหลุมดำแล้วก็มีวงรีวงแหวนรอบๆที่เป็นลักษณะของแสงที่กำลังจะพยายามเคลื่อนที่ออกจากหลุมดำแต่ว่าเคลื่อนที่ออกได้แค่บางส่วนจึงเห็นแค่ตรงส่วนบริเวณนี้สว่างขึ้นมาให้เห็นเท่านั้นแต่ตรงกลางเนี่ยแสงไม่รอดนะก็คือตกลงไปในหลุมดำเรียบร้อยอันนี้ก็คือเป็นภาพหลุมดำหลุมแรกที่ได้ถ่ายขึ้นมาได้เอาแล้วว่าแต่การค้นพบหลุมดำเนี่ยเราค้นพบได้ยังไงก็เรื่องราวเป็นอย่างนี้นะครับ ดาวฤกษ์ที่มีขนาดใหญ่มากๆใหญ่กว่าดวงอาทิตย์เป็นสิบเท่าร้อยเท่า ดาวฤกษ์พวกนี้จะมักจะระเบิดตัวเองกลายเป็นซูเปอร์โนวาและสุดท้ายยุบตัวลงกลายเป็นหลุมดำในที่สุดนะครับ ดาวฤกษ์มวลมากเหล่านี้ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอายุสั้น ดาวฤกษ์มวลมากกว่าดวงอาทิตย์มักจะกลายเป็นดาวยักษ์แดง ระเบิดกลายเป็นซูเปอร์โนวาแล้วก็กลายเป็นดาวนิวตรอนจากการยุบตัวลงของดาวฤกษ์ที่ตายแล้ว และดาวนิวตรอนก็จะยุบตัวต่อในบางบางดาว กลายเป็นหลุมดำในที่สุดนะครับ การค้นพบทางทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป โดย Professor Roger Penrose ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า และพิสูจน์โดยการสังเกตการณ์ทางดาราศาสตร์ในประมาณปี สองพันสิบแปด จากการเคลื่อนที่ของดาวฤกษ์เฉียดหลุมดำนะครับ คนแรกก็คือคุณเอ่อ Professor Roger Penrose ซึ่งเป็นผู้เอ่อคำนวณโดยใช้ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์เพื่อพิสูจตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า หรือ สองพันห้าร้อยแปด เพื่อพิสูจว่าดาวดาวที่เป็นหลุมดำเนี่ยมีอยู่จริงนะครับ จากการคำนวณด้วยทฤษฎีของไอน์สไตน์ แต่ว่านักวิทยาศาสตร์อีกสองท่านที่เอ่อ Professor Reinhard Genzel กับ Professor Andrea Ghez ทั้งสองท่านก็คือท่านหนึ่งเป็นคนเยอรมนี อีกท่านหนึ่งเป็นคนอเมริกันนะครับ ทั้งสองท่านเนี่ยก็ร่วมมือกันศึกษาโดยใช้กล้องโทรทัศน์อินฟราเรดแล้วก็ศึกษาและพิสูจได้ว่ามีดาว ที่เป็นหลุมดำมีอยู่จริงนะครับ เอ่อ เป็นผู้ผู้สืบค้นทางการปฏิบัติ หลุมดำที่ค้นพบคือหลุมดำ Sagittarius A ที่อยู่ใจกลางทางช้างเผือกตามรูปนะครับ แล้วก็มีดาวฤกษ์ดวงหนึ่งเขาตั้งชื่อว่า เอส สอง ดาวฤกษ์ดวงนี้ก็จะโคจรเฉียดใกล้ๆหลุมดำ แล้วก็เขาก็เอาความความเร็วของดาวฤกษ์เนี่ยมาคิดย้อนกลับว่ามวลของไอ้ตรงวัตถุตรงกลางเนี่ยน่าจะมวลเท่าไหร่ ก็คือเขาว่ามวลเนี่ยมันประมาณ สี่ ล้านเท่าของดวงอาทิตย์ซึ่งเยอะมาก เอ่อ วัตถุนั้นจะเป็นอะไรไปไม่ได้ที่แรงโน้มถ่วงเยอะขนาดนี้ มวลเยอะขนาดนี้ก็คงเป็นแค่หลุมดำแหละครับ เอ่อ ก็เลยเป็นข้อพิสูจน์จากรางวัลโนเบลของทั้งสามท่านว่า เอ่อ การที่จะเป็นหลุมดำได้ ก็จะต้องเจอจากการศึกษาต่างๆ หลายๆอย่าง เพื่อรวมมาเป็นคำตอบที่จะตอบปัญหาเรื่องวิวัฒนาการของดาวฤกษ์ต่อไปนะครับ ก็ฟังแล้ว เอ่อ สงสัยอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ